ทำไงดีครับ tambourine หนังหย่อน ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ไดร์เป่าผมครับ ต้องเป็นลมร้อนนะครับ เรามาดูผลกันครับ โอ้ หนังตึงเลยครับ ต่างเลยนะครับ เมื่อกี้ยังหย่อนๆอยู่เลย